ไปใส่คะดิ
อ๋อไปแฟลตนิ่มนะครับผม
อ๋ออันนี้มาจากตั้งโรงพยาบาลบ่
แม่นครับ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 แฟลตนิ่ม
อ๋อพักอยู่แฟลตนิ่มอันนี้น้ำนี่มันลงหลายบ่ค่ะเบิ่งแล้ว
เลยเลยไปเบิ่ง อ๋อ ลงลงนะครับแต่หาก ก็ถือว่ายังยังบ่ทันลงหลายปานใดนะครับ
ว่าท่านลงหลาย
แม่นครับแต่แฟลตนิ่มอะมันมันมันท่วมประมาณปิ่มๆประมาณค่าสองนะครับแต่หากว่านี่คือ
แต่ โอ้
มันมาลงมา
ค่ะ
แม่นแล้วก็เลยจะไปเบิ่งบ้านเบิ่งห้องเจ้าของ
อ๋อแต่ แต่ก็ดีกว่าทุกมือเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
ว่าขนของขึ้นไปบ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด
อ๋อบ้านบ้านเจ้าน้ำท่วมติ
ครับเข้าแฟลตอยู่นะครับ
น้ำเข้าวะ
แฟลตนิ่มน่ะเข้าครับคือซ้ำก็เหลือ
อ๋อ ค่ะเสียหายอยู่เนาะ
อย่า
อ๋ออ๋อจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในเมืองชัยภูมิ ลดลงระดับน้ำเนี่ยลดลงแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะวันนี้จุดที่ทางทีมข่าวอยู่ก็คือ ด้านหน้าโรงแรมสยามริเวอร์รีสอร์ทเนี่ยนะคะแล้วก็ บริเวณด้านข้างของโรงพยาบาลชัยภูมิตอนนี้สามารถที่จะ นำรถเข้ามารับส่งประชาชนได้แล้วนะคะแล้วก็ระดับน้ำลดลงค่อนข้างที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนจุดที่เรายืนอยู่หากเป็นเมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ระดับเอวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะอยู่ที่บริเวณระดับหัวเข่าน่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะคะแต่ถ้าลึกลงไปตรงบริเวณสะพานที่เจ้าหน้าที่กำลังมีการปรับปรุงเพื่อที่จะเตรียม รับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่จะลงพื้นที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ก็มีการเติม ไม้บริเวณด้านข้างนะคะ แล้วก็เสริมความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้ระดับน้ำลดลงอย่างชัดเจนค่ะประชาชนเดินมาขึ้นสะพานที่สร้างไว้เพื่อที่จะเข้าไปยังโรงพยาบาลได้เองนะคะไม่ต้องใช้รถยกสูงสำหรับประชาชนที่กลัวเปียกก็สามารถที่จะขึ้นรถยกสูงได้แต่ว่าถ้าเลยจากจุดสะพานไปน้ำจะสูงมากนะคะเกือบแปดสิบเซนติเมตรเลยทีเดียว อันนี้พามาดูนะคะบรรยากาศการเตรียมความพร้อม กรณีที่ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะจะลงพื้นที่วันนี้ จุดแรกที่จะมาก็คือที่ตลาดคลองพุทรานะคะ ที่โรงพยาบาลเนี่ยจะเป็นจุดที่สองทั้งสองจุด จะมีการมอบถุงยังชีพเพื่อให้กำลังใจ กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะคะ รถหลายคันที่อยู่ภายในจวนผู้ว่าก็ยังตกค้างอยู่นะคะ ยังไม่มีการเคลื่อนออกไป คาดว่าน่าจะได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นจวนของผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินะคะ ตอนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าพื้นที่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุย
รอเรือก่อนแป๊บนึง รอแป๊บเดียวครับรอแป๊บเดียว
พี่คะ อันนี้คือระดับน้ำมันลดลงเยอะแล้วใช่ไหม
ก็ยังคงเดิมอยู่ครับยัง
ยัง ยัง ยังสูงอยู่
ใช่ครับ
แต่หนูเห็นในเมืองลักษณะเหมือนว่าในเมืองเองก็ลดลงค่อนข้างที่จะมากแล้ว
ครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่อะคะ ลักษณะเหมือนว่า
ก็ ช่วยผู้ป่วยหรือว่าช่วยเจ้าหน้าที่เข้ามาทำปฏิบัติหน้าที่ครับ
อ๋อค่ะ
ที่โรงพยาบาลครับ ก็มี
ไม่ค่ะ ไอ้ที่เราเสริมความแข็งแรงของสะพานอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
ใช่ครับเสริมความแข็งแรงครับเพราะว่าเอ่อเดินไปเดินมากันไม่ให้มันทรุดนะฮะ
อ๋อ
คนเดินเยอะ
เพราะว่าใช้ ใช้ คือคนใช้สัญจรค่อนข้างที่จะมากใช่ไหมคะ
ครับครับครับมีตลอดเวลานะครับ
ก็เพื่อความแข็งแรงเนาะ เห็นนะคะว่าประชาชนเนี่ยยังคับคั่งอยู่นะคะ ใช้บริการสะพานนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการนำเอาไม้เนี่ยมาต่อขึ้นนะคะ สามชั้นด้วยกัน เดี๋ยวเรามีประชาชนท่านหนึ่งนะคะ ที่ผ่านเข้ามา สวัสดีค่ะ มาจากไสคะ
ในซอยอุมนครครับ
โอ้ น้ำสูงบอ
ขนาดนิ้วครับ
นี่ โอ้ ขนาดเอวเห็นว่าลดลงหน่อยนึงเหรอบอ
ครับ ลดลงหน่อยครับเมื่อวานนี้ขนาดประมาณขนาดนี้วันวันนี้ขนาดนี้
ลดลง เออ อ๋อ ค่ะค่ะ
ตอนนี้น้ำมันหนุนกัน
น้ำมันหนุนกัน
ครับเป็นน้ำ
วันที่น้ำขึ้นนี่พี่อยู่ไหม
อยู่ครับ
เล่าให้ฟังแน่เป็นยังไง
วันแรกวันวันแรกน้ำน้ำขึ้นตรงฟุตบาทนะเราก็ใจเย็นอยู่นะครับ
ค่ะ
พอตอนเย็นๆน้ำขึ้นมาแต่ไหลมาขึ้นมาขนาดไเอาไม่ทันครับสองชั่วโมงครับเดียวน้ำขึ้น
อืม
ระดับเอวเลยครับ
เสียหาย
เสียหายก็เป็นแสนครับตู้แช่ผมจมน้ำหมดตู้แช่หมูปิ้งอ่ะ
เยอะไหม อ๋อ คือเก็บของบ่ทันเลย
เตรียมไม่ทันแล้วก็เราก็เสริมแล้ว
อืม
ที่บ้านมาขนาดนี้
ค่ะ
ขึ้นมาอีกเราเอาไม่อยู่เราก็ต้องปล่อยไป
อืม เราอยู่กลางเมืองขนาดนี้เนี่ย ความช่วยเหลือไปถึงไหมคะ
ตอนมีแต่ข้าวกล่องครับ
อืม
อย่างเดียว
ค่ะ มีข้าวกล่องมีอะไรเข้าไปให้
ครับผม
น้ำไฟต่างๆ
ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ
ยังใช้ได้อยู่ ก็ยังเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับ
อืม อยากให้ลดเร็วๆไหมคะ
อยากให้รถเร็วๆครับเนี่ยจะได้แก้ปัญหาทุกอย่างเคลียร์บ้านเคลียร์ทุกอย่างเพราะในห้องนอนก็นอนไม่ได้ต้องหานอนโรงแรม
อืม อ๋อ ก็ต้องไปนอนตามโรงแรม แล้วก็ตอนเช้าก็เข้ามาดูบ้านอย่างนี้บอ
ครับถ้ามาดูเคลียร์ของครับ
อืม วันนี้นายกรัฐมนตรีเพิ่นสิมาเด้
ก็ก็ฝากให้เพื่อนช่วย ประสานงานกับผู้ว่าอำเภอไหนมีน้ำเยอะนี่ก็คนในเมืองจะได้แก้ปัญหาถูกว่าเออระบายถูกว่าอำเภอฉันมีน้ำเยอะนะอำเภอในเมืองต้อง
ระบาย
concern รับน้ำต้องมีวิธีแก้การประสานงานของราชการผมว่านะ
อืม
ทุกอำเภอก็อำเภอแต่อำเภอให้ผู้ว่าให้ในอำเภอก็รู้ว่าท้องที่นี่เขามีน้ำเยอะ
ค่ะ
จะมาตรงนี้เราต้องเตรียมรับมือนะ
อืม
อย่างจังหวัดให้ประสานว่าน้ำจะมานะต้องแจ้งให้เราที่มากลูกค้าคนที่ประชาชนเขาบ่นคือไม่แจ้งล่วงหน้า
อืม
วันน้ำจะมานะก็จะเตรียมกระสอบทรายเตรียมตัวทัน
แสดงว่าเขาอาจจะแจ้งล่วงหน้าแต่ว่า
ไม่ทัน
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 ไม่ทันพอที่จะรับสถานการณ์เนาะ
ครับผมใช่
อย่างหลายคนหนูไปคุยเขาบอกว่าก็แจ้งเหมือนกันแต่ไม่คิดว่าจะสูง
ไม่คิดว่าไม่สูงเหมือนกันรถลาก็ออกไม่ได้คิดว่าทุกปีก็ไม่ขนาดนี้
อืม ค่ะ
ครับผม
อืม เนี่ยแฟนข่าวเขาฝาก เอ่อ ให้กำลังใจพี่บอกสู้ๆนะคะ ชาวชัยภูมิ ขอบคุณค่ะสักหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณให้กำลังใจครับคุณครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะพี่สู้ๆนะ
ครับ ครับผม
นี่นะคะกำลังจะออกไปด้านนอกใช่ไหมคะพี่
ครับไปส่งหมูให้ลูกค้า
อ๋อ อันนี้ไปส่งของให้ลูกค้านะคะ คือพี่เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีร้านขายของอยู่ด้านในเป็นตู้แช่อาหารสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เสียหายทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อสักครู่เขาก็บอกว่าขอบคุณมากที่ เอ่อ ให้กำลังใจกันนะคะ นี่แหละค่ะ การลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเสริม สะพานให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีล่ม มี เอ่อ ที่สำหรับจับ คือที่ผ่านมานะคะ เราสังเกตว่าไม่เคย ไม่ ไม่ ไม่มีไม้ด้านข้างนะคะ มีประชาชนบางท่านเนี่ย ตกลงไปในน้ำนะคะ ขณะที่ยืนรอรถเพื่อที่จะ อ่า ออกไปบริเวณด้านนอก เพราะว่ารถเนี่ยก็จะมาเป็นเที่ยวๆนะคะ มีรถของทหาร มีรถของเทศบาลนะคะ แต่ว่าน้ำยังสูงอยู่นะคะ หลายๆจุดเลยทีเดียว ภายในโรงพยาบาล น้ำไม่ท่วมนะคะ น้ำยังไม่เข้านะคะ หลายๆท่านที่เป็นห่วงโรงพยาบาลชัยภูมินะคะ มีระบบการป้องกันที่ดีนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยไม่ ไม่เข้าไปท่วมในพื้นที่เป็นโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าภายในโรงพยาบาลนอกจากจะมีบุคลากรทางการแพทย์แล้ว ก็ยังมีผู้ป่วยด้วยนะคะ แล้วก็ในโรงพยาบาลก็เป็นที่พักพิงอย่างหนึ่ง เพราะว่าบริเวณด้านนอกเนี่ยห้องน้ำห้องท่าต่างๆ บางจุดก็จะใช้ไม่ได้นะคะ เป็นรถยกสูงของอบจ.ชัยภูมินะคะ นำเอาอุปกรณ์มาเสริมสะพาน ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่ตลาดคลองพุทราประมาณเที่ยงนะคะ จะมีการพบปะแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนนะคะแล้วก็ ให้กำลังใจกับประชาชนที่ประสบอุทกภัยค่ะ จากนั้นก็จะนั่งรถของทหารมาที่โรงพยาบาลชัยภูมินี่แหละค่ะมาพบปะกับบุคลากรทางการแพทย์มอบถุงยังชีพแล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานเพราะว่าช่วงเวลาแบบนี้นะคะสิ่งสำคัญเลย ก็คือกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ ต้องติดตามว่า สถานการณ์น้ำที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยจะ ดีขึ้นตามลำดับหรือไม่นะคะ ตอนนี้สภาพของตัวเมืองชัยภูมิถ้าไม่ใช่บริเวณนี้นะคะซึ่งก็คือบริเวณจวนผู้ว่าบริเวณศาลเจ้าพ่อพญาแลบริเวณโรงพยาบาลนะคะ ในเมืองเองเนี่ยแห้งแล้วสามารถที่จะเดินสามารถที่จะสัญจรด้วยรถเล็กได้แล้วนะคะรถมอเตอร์ไซค์ จะเห็นได้ว่า สถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับนะคะ แม่สิไปใส่คะ
ไปบ้านจ้า
บ้านอยู่ใส่แม่
หนองบัวแดงจ้า
หนองบัวแดง
จ้า
โอ้น้ำท่วมบ่อยู่บ้าน
บ่ความดอกจ้า
อืม
ที่สุดทุกแจง
อ๋อค่ะค่ะค่ะ สิไปจังใดฮะนัดญาติแล้วบ่
อันพาผู้ป่วยมันรถมาจอดอยู่ไหนจ้ะ
อืมอันนี้มาหาผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาล
มานอนพร้อมจ้ามาเข้ายาเคมีจ้า
อ๋อค่ะ แสดงว่ามาตอนน้ำเข้าพอดีตัว
จ้า
เป็นเป็นแนวใดตอนที่น้ำมันเข้ามาในพื้นที่แม่
โอ้ จ้า เป็นตาย้านอยู่จ้าบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืม บ่เคยเห็นจักเทื่อ
จ้า
อืมน้ำมันแห้ง
จ้าค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
ใจสั่นเลยแหล้วเนี่ย้
โอ นี่นะคะก็จะเป็นถนนภายในเมือง
รถจอดอยู่เปียก
ของค่ะขอบคุณค่ะของจังหวัดชัยภูมินะคะ จะแห้งแบบนี้เลยณช่วงเวลานี้นะคะสามารถสัญจรได้สามารถเดินได้สามารถนำเอารถจักรยานยนต์เข้ามาได้แล้วนะคะแต่ว่าจุดที่ยังคงวิกฤต ที่ยังคงวิกฤตอยู่ในขณะนี้นะคะอยู่แค่เอื้อมนี่แหละค่ะก็คือบริเวณด้านข้างของโรงพยาบาล ชัยภูมินะคะ ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปสัญจรได้สำหรับรถเล็กนะคะได้เพียงแค่รถยกสูงแล้วก็เรือเท่านั้นค่ะ สำหรับการติดตามสถานการณ์การลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะเดี๋ยวติดตามได้จากทีมข่าว The Reporters นะคะที่ ปักหลักติดตามสถานการณ์อยู่ในพื้นที่นะคะสำหรับช่วงนี้ขอลงไลฟ์สดก่อนนะคะตอนนี้สถานการณ์ของคนชัยของชาวชัยภูมิระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะก็อย่างน้อยก็สบายใจมากขึ้นค่ะมีเจ้าหน้าที่ต่างๆเข้ามาดูเราจะเห็นได้ว่ารถสีส้มของเทศบาลที่เข้ามานะคะก็จะเป็นรถของเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี น่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการ ต้อนรับนายกรัฐมนตรีนะคะเข้ามาในพื้นที่นะคะ สำหรับการไลฟ์ในช่วงนี้ขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ